Hello Good morning สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะเด็กๆจ๋า สัปดาห์นี้เราก็เจอกันอีกครั้งนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 18 นะคะ เรามาดูกันเราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรนี่ค่ะ หน่วยเมืองไทยที่รักเมืองไทยของเรานะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์น่ารักของเราไปแล้วนะคะ สัตว์น่ารัก มีชื่อ มีที่อยู่ มีอาหารนะคะ แล้ว มีประโยชน์อย่างไรนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยของเรานะคะ เมืองไทยของเรามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระที่ควรรู้ก่อน วันแรกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ นี่ค่ะ สีและความหมายของธงชาติไทยนะคะ วันที่สองเราเรียนรู้เกี่ยวกับเหรียญและธนบัตรของไทย สัปดาห์วันที่สามนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารไทย วันที่สี่ มาดูกันค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ วันที่ห้าวันสำคัญของไทยนะคะ แต่วันนี้เราวันแรกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของธงชาติไทย ค่ะ เราจะมาดูกันว่าธงชาติไทยนี่ค่ะ ธงชาติของไทยมีทั้งหมดกี่สีนะ ธงชาติไทยมีทั้งหมด3สีนะคะนะสีและความหมายของธงชาตินะคะ สีแดงหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึงชาตินี่ค่ะ สีแดงนะคะ สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ของไทย สีแดงมาแล้ว สีแดงแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวหมายถึง ศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ของเรา ธงชาติไทยเขาเรียกธงไตรรงค์นะคะ แล้วก็ ภาษาของไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำประเทศไทยนะคะ นี่ค่ะ คำแรกที่เราต้องกล่าวเมื่อเราเจอกันคือคำว่า สวัสดีค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า hello หรือ say hi ก็ได้นะคะ นะแล้วพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเหรียญนะคะแล้วก็ธนบัตรแบบต่างๆของไทยกันนะคะวันนี้เราเรียนรู้แค่ธงชาติของเรามีทั้งหมด3สีนะคะสีอะไรบ้างสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะคะสีแดงคือชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงินพระมหากษัตริย์ของไทยนะคะพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันในการเรียนรู้เกี่ยวกับเหรียญแล้วก็ธนบัตรแบบต่างๆนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนรู้กันแค่นี้นะคะบ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันค่ะ